สวัสดีคุณ ค่ำคืนนี้อากาศช่างเย็นยะเยือกจับใจ เหมาะกับฟังเรื่องราวที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในเงามืด เรื่องราวของการขอลูกจากเชิงตะกอนร้าง คุณเคยได้ยินไหม เรื่องเล่าที่ว่ากันว่า หากหญิงใดปรารถนาจะมีบุตร แต่ไร้วาสนา วิธีสุดท้ายที่สิ้นหวัง มักพาพวกนางไปสู่สถานที่อันน่าสะพรึงกลัว เชิงตะกอนร้าง ที่ซึ่งกองเพลิงเคยโหมกระหน่ำเผาผลาญร่างไร้วิญญาณ ว่ากันว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียน รอคอยการปลดปล่อย แต่พวกนางกลับต้องการมากกว่านั้น พวกนางต้องการชีวิต มีหญิงสาวนางหนึ่ง นามว่าดวงใจ นางแต่งงานมานานหลายปี แต่กลับไม่มีวี่แววของทายาท ความสิ้นหวังกัดกินใจนางทุกค่ำคืน จนกระทั่งมีคนกระซิบข้างหูถึงพิธีกรรมอันดำมืดที่เชิงตะกอน ดวงใจเดินทางไปยังเชิงตะกอนร้างในคืนเดือนดับ ความเงียบสงัดปกคลุม มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่น่าขนลุก นางจุดธูปเซ่นไหว้และกล่าวคำขอ น้ำตานองหน้า ข้าแต่ท่านผู้สถิต ข้าขอบุตร ข้าจะทำทุกวิถีทาง ทันใดนั้น ลมก็พัดแรงขึ้น เปลวธูปดับวูบ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศทาง เจ้าแน่ใจแล้วหรือ ดวงใจตอบเสียงสั่น ข้า ข้าแน่ใจ เก้าเดือนต่อมา ดวงใจให้กำเนิดบุตร เด็กชายรูปร่างหน้าตาน่ารักน่าชัง แต่ทุกครั้งที่นางมองดูลูก นางกลับรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาจากเงามืด สายตาของวิญญาณที่ถูกผูกมัด สายตาที่ทวงสัญญา คืนหนึ่ง ดวงใจตื่นขึ้นมากลางดึก พบว่าลูกชายนั่งอยู่บนเตียง จ้องมองนางด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า แล้วเด็กชายก็เอ่ยคำพูดที่ทำให้ขนหัวนางลุกชัน แม่จ๋า หนูอยากกลับบ้าน บ้านที่เชิงตะกอนร้าง หากเจ้าต้องการสิ่งใดจากพวกเรา จงเอาสิ่งที่เราปรารถนาคืนไป นั่นคือสิ่งที่วิญญาณกระซิบ คุณคิดว่าดวงใจจะทำอย่างไร จะยอมเสียลูกชายที่นางเฝ้ารอคอย หรือจะต่อสู้กับวิญญาณร้ายที่หมายจะเอาชีวิตของลูกนางไป เรื่องราวของดวงใจยังไม่จบ ติดตามตอนต่อไป ถ้าคุณยังกล้า